ในเรื่องของอุตสาหกรรม AI นะครับเมื่อสักครู่เราคุยกันอยู่นะครับเรื่องของไปตู้ในความพยายามในการที่จะพัฒนานะครับเจ้าแชทบอทนะครับ AIchatbot นะครับให้ไม่น้อยหน้าไปกว่าฝั่งของอเมริกานั่นก็คือแชทนะครับ GPT กันด้วยนะครับการแข่งขันนี้เข้มข้นมากๆครับเพราะว่ายักษ์ใหญ่เลยอย่าง Alphabet นะครับแม่ของ Google กับ Microsoft ก็ประกาศร่วมกันลงทุนนะครับรวมถึงให้ทุนนะครับกับนักพัฒนาในการเดินหน้าพัฒนาทดสอบ AI นะครับแบบไม่มีการปิดกั้นด้วย Microsoft จับมือกับ OpenAI นะครับต่อยอด ChatGPT ก่อนที่ไม่กี่วันให้หลังเนี่ยทาง Google จะประกาศเตรียมตัวเปิด Bard ปัญญาประดิษฐ์ที่เคลมนะครับบอกว่าเร็วกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า และก็ปลอดภัยกว่าด้วย อย่างไรก็ตามครับการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนี้ทำให้เกิดคำถามมากมายนะครับด้านของจริยธรรมครับโดยเฉพาะเมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆนี้เนี่ยมันถูกเร่งรัดให้ออกสู่ตลาดอย่างรวดเร็วด้วย ทางด้านของ Beena Ammanath ซึ่งเป็นผู้นำด้านจริยธรรมเทคโนโลยีออกมีสาขาในด้านจริยธรรมเทคโนโลยีนะครับซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่รับความน่าเชื่อถือจากบริษัท Deloitte นะครับและเป็นกรรมการบริหารของ Global Deloitte AI Institute บอกว่าเรากำลังย้อนกลับไปยุคโซเชียลมีเดียและผลลัพธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่เสมอแน่นอนว่า AI Chatbot ก็ไม่มีข้อยกเว้นแล้วก็ยอมรับนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับยังไม่เห็นแนวป้องกันที่จะรองรับเทคโนโลยีที่เพิ่งตั้งขายนี้และเปรียบเทียบบรรดาบริษัททั้งหลายนะครับที่เอาแชทบอทไปใช้บอกว่าเหมือนการสร้างสวนไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์คคือสร้างขึ้นมาด้วยความหวังดีแต่ท้ายที่สุดมันนำไปสู่ผลร้ายนะฮะที่แม้จะติดสัญญาณเตือนภัยเอาไว้ที่รั้วแต่ที่สุดเจ้าบ้านคงหมายถึงเจ้าแรปเตอร์เนี่ยนะฮะก็เปิดประตูทุกบานนะครับแล้วมันก็ออกมาได้นอกจากนี้อัมเนตนะครับอามาเนตบอกว่าเย็นนั้นยาบอกว่านักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับ AI ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาความลำเอียงซึ่งเป็นปัญหาที่มีมานานหลายปีตลอดจนปัญหาความน่าเป็นห่วงอื่นๆทำให้เกิดความขัดแย้งกับตัวเทคโนโลยีครับโดยปัญหาประการหนึ่งของบอท AI คือไม่สามารถแยกความจริงออกจากจินตนาการได้ว่ามาแบบนี้เลยนะฮะขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าการให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ของ Microsoft กับ Google ทำให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีจีนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นดังที่เราเห็นนะฮะหุ้นไปตู้ในฮ่องกงเนี่ยปรับตัวขึ้นไป 15% เลยเพราะกระตุ้นให้เกิดความการนึกถึงการเดิมพันเก็งกำไรในเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ปฏิวัติวงการแบบนี้ รายงานบอกว่า 2 เดือนหลังจากการเปิดตัว ChatGPT ครับสามารถสร้างบทความเรียงความสร้างเรื่องตลกนะครับแม้แต่บทกวีตอบสนองความต้องการก็ได้ ทำให้ได้รับการจัดอันดับเป็นแอปสำหรับผู้บริโภคที่มันเติบโตอย่างรวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สิ่งนี้ครับผลักดันให้ Alphabet Inc. เจ้าของ Google ก็วางแผนในการพัฒนาแชทบอทนะครับของตัวเองและใช้ปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นสำหรับตัว Search Engine ด้วยอย่างไรก็ตามครับแม้ว่า ChatGPT ยังไม่สามารถทะลุกำแพงเข้าถึงจีนได้ แต่นักลงทุนแผ่นดินใหญ่ครับเขายังคงเดินหน้าลงทุนนะครับในหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI เช่นหันหวัง Technology Company TRS Information Technology Company CloudWalk Technology Company แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้ดัชนีอุตสาหกรรม CSI AI ครับที่รวมถึงบริษัทขนาดใหญ่เช่น iFly Tech Company ปรับตัวขึ้น 17% เลยนะครับในปีนี้ ดีกว่าดัชนีมาตรฐาน CSI 300 ที่เพิ่มขึ้นแค่ 6%แค่นั้น รายงานระบุบอกว่า AI ในจีนเหล่านี้ยังไม่มีแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกันกับ ChatGPT จะมีแค่ไป่ตู้ที่รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับที่ออกมาประกาศแผนนะครับในการที่จะเตรียมทดสอบนะครับเจ้า Ernie Chatbot นะครับ AI Chatbot ให้แล้วเสร็จในเดือนมีนาคม ที่ทำให้ผลของบริษัทนั้นนะครับมีการหุ้นของตัวบริษัทปรับตัวขึ้น 15% เมื่อวานนี้ ขณะที่หุ้นของหันหวังเทคโนโลยี ซึ่งผลิตภัณฑ์เปิดใช้งานได้การตอบโต้อย่างชาญฉลาดปรับตัวขึ้นนะครับ ทะลุขีดจำกัดรายวัน 10%ในวันอังคารก็คือเมื่อวานนี้ ทางด้านของจางเขอซิ่งซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปของเบจิงกาเลเกอเล่เบจิงเกอเล่ Asset Management บอกว่าอุตสาหกรรมโดยรวมเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเก็งกำไรจากความคาดหวังก่อน และจากนั้นค่อยซื้อขายนะครับตามผลลัพธ์จริงในภายหลัง และบรรดาบริษัทในจีนนะครับทั้งหลายออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการพัฒนา AI ครับให้บรรยากาศของตลาดโดยรวมเนี่ยเป็นไปในทิศทางบวกด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ